เอามาคุยกันเรื่องมันสำปะหลังสักนิดนึงนะครับ อ่ะ อย่างนี้ครับมันสำปะหลังเนี่ยอันดับแรกเลยต้นพันธุ์จะต้อง อายุแปดไม่เกินสิบเดือนนะ พอได้มาเสร็จ ห้ามเอาที่สุมอยู่นะ ไอ้ที่สุมชั้นไว้ที่ออกใบแล้วอ่ะ ถ้าทหารถูกนำไปใช้แล้ว แล้วต้นจะต้องเอาเง่าทิ้ง สูงขึ้นมาสักฟุตหนึ่งนะ แล้วก็อย่าให้ยอดเกินไปเพราะถ้ายอดเกินไปมันจะ มันจะไม่ทนแรง เอาแค่ช่วง เหนือขึ้นมาสักฟุตหนึ่งจนถึงเนี่ย ก่อนที่เขียวๆอ่ะเอาต้นอ้วนๆนิดนึงถ้าอาหารจะเยอะ นะเราต้นเล็กอ่ะคนคนรับจ้างปลูกก็ชอบมันเสียบง่ายไง ทีนี้ <coughs> พอได้ท่อนพันธุ์เสร็จท่านก็ทอนทอนจะตัดเฉียงตัดตรงแล้วแต่ ให้เอาตัว พัดวันเนี่ยครับกรดอะมิโนเนี่ยยี่สิบซีซีน้ำยี่สิบลิตรนะ ใส่ฝักบัวราดก็ได้ ใส่เครื่องพ่นก็ได้นะ พอพ่นเสร็จอาบแล้วไม่ต้องไปจุ่มไปแช่น้ำเสียเวลา ส่วนการเตรียมดินเนี่ย ใส่ไปเลยครับ สองสามกระสอบใส่ไปมันขึ้นอยู่กับสภาพดินนะบางคนบอก เอ่อปลูกทุกปี โอ้โห มันอินทรีย์วัตถุไม่มีนะต้องใส่เยอะหน่อยก็ได้สามกระสอบก็ได้ครั้งแรกนะครับหรือว่าถ้าไม่ไหวก็เอาสองกระสอบพอ หว่านทั้งแปลงแล้วก็ค่อยยกร่อง หรือไม่ก็ยกร่องเสร็จแล้วก็หว่านบนหลังแปลงแต่ร่องห้ามทำแหลมแบบนี้นะ เทพนมไม่เอาต้องทำนูนหลังเตา ก็ ระหว่างร่องก็ร้อยคูณร้อยก็ได้ นะครับหรือไม่ก็ร้อยยี่สิบก็ได้ ระหว่างร่องแต่เวลาปลูกปลูกแปดสิบนะ ห่างห่างระหว่างต้นแปดสิบมันก็จะได้พันหกร้อยต้น คิดดูถ้าพันหกร้อยต้นถ้าได้ต้นละยี่สิบกิโลอ่ะ สามสิบสองตันนะ สามสิบสองตันนะครับ ต้นละสิบโลคือสิบหกตันนะ แต่ให้ทำแบบนี้ไม่งั้นถ้าร่องแหลมเนี่ยมันหัวมันมันดุนไปเจออากาศมันจะไม่โตแล้ว ไม่มีมันที่ไหนมันโตในอากาศครับ หัวมันจะดิ่งเปอร์เซ็นต์แป้งจะต่ำ เอารองพื้นเสร็จเรียบร้อยปลูกไปเสร็จเรียบร้อยให้เอาพวกกลุ่มพวกปุ๋ยน้ำมาฉีดผมแนะนำให้ใช้พัดวันนะฉีด เจ็ดวันสิบวันครั้ง แต่ถ้าจะให้ดีเอาฮิ้วหนึ่งใส่เข้าไปด้วยก็ได้อันนี้มันเป็นไคโตซานที่ที่ดีมากครับตัวนี้มันเก่งเรื่อง เร่งให้กินอาหาร แล้วช่วยทำให้ อ่ามันสำปะหลังมันมีภูมิต้านทานนะนะส่วนตัวนี้มันเป็นกรดอะมิโนแม่อธิบายว่าคืออะไรนะ มันเป็นกระบวนการสุดท้ายของพืชที่จะเอาไปใช้แล้วคือตัวนี้ นะกรดอะมิโนแต่มันขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยน้ำ <coughs> พอสัก สองเดือน มันมัน เริ่มแตกยอดใกล้จะลงหัวก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้ใช้เยอะหน่อยอันนี้ยี่สิบซีซีทุกครั้ง ทุกๆเจ็ดวันสิบวันเอาเงี้ยกับอันเนี้ยอันนี้อย่างละยี่สิบซีซี ฉีดเลยแต่พอมันใกล้ลงหัว ให้เอาตัวเนี้ย สี่สิบซีซีเลยอ่ะเยอะหน่อยมันสร้างแป้ง แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปด้วย ฉีดไปครับอีกสองสามครั้งหลังจากนั้นก็ทิ้งเลยมันถ้าเลยสามเดือนเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขา เขาหากินเองละนะอันนี้คือมันสำปะหลัง แล้วเวลาเป็นเพี้ยแป้งให้ไปหาพวกบิวเรียมาฉีดเพี้ยแป้งมันจะเกิดในกรณีที่มันแล้งนั่นนะ ถ้า ฝนเยอะ น้ำในลำต้นเยอะเนี่ยมันจะเป็นไซยาไนด์นะยางมันอะเพี้ยแป้งจะไม่ขึ้นแต่ถ้าแล้งเมื่อไหร่เพี้ยแป้งมาทันทีเพราะมันเป็นน้ำตาล มันกลายสภาพจากไซยาไนด์มาเป็นน้ำตาล มดมันก็จะคาบไข่มาไข่เพี้ยแล้วก็มาวางแล้วก็กลายเป็นเพี้ยแป้งนะ เอาถ้าเอาแค่นี้พอนะครับเรื่องโรคเรื่องอะไรไม่เป็นอยู่แล้วผมรีวิววันนี้เพื่อ เอ่อให้คนที่กำลังจะปลูกมันหรือคนที่กำลังปลูกมันอยู่เอาคนที่ปลูกมันอยู่แล้วมันไม่งามมันเป็นนู่นเป็นนี่ บอกก่อนโรคมันที่อันตรายมากตอนนี้คือไวรัสที่ตายเป็นเวิ้งอ่ะเกิดจากการใช้ขี้เกิดจาก ไอ้อะไรนะไอ้แมลงหวี่ขาวพวกนี้เป็นโรคระบาดระดับชาตินะครับ แก้ยาก ฉะนั้นคนที่ใส่ขี้ใส่เคมีเยอะเตรียมรับกันละกัน แต่ถ้าใช้ตัวนี้มันจะไม่เป็นโอเคนะครับสวัสดีครับ